ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้พาออกมาหาผึ้งเหมือนเดิมครับผมนู่นครับ หลังแรก อยู่ในคลองเลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเนาะ หลังใหญ่ครับผมพอดีเขาขึ้นไป เอาไม้ไปสอยไว้ละ เดี๋ยวไปลองลุ้นกันครับว่ามันจะมีหัวน้ำหรือเปล่า เจ้าโดมเขากำลังตัดใบตองเตรียมนำครบครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอีกที ที่ผึ้งเลยครับผม ครับผมสวัสดีบนต้นอีกคนครับผม นู่นครับผึ้งพี่น้อง นะครับผมเห็นดำๆไหม เกือบถึงแล้วครับผม เดี๋ยวข้ามกิ่งก่อน รกมากครับผมสูงดูสภาพด้านล่าง ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันกับผึ้งเลยใหญ่ครับรังนี้ รอยเขาเอาไม้มาแหย่ <laughs> ไปครับผมไปเจอกันที่ผึ้งเลย นี่ครับผึ้ง ใหญ่ครับ ลองลุ้นน้ำดูพี่น้อง ควันนำหน้าทุกทีทุกรอบนะครับ ฮะ ทำไมไม่จุดอ่ะให้มันต่อยก่อนไงถึงค่อยจุด ไอ้โดมเขาบอกเขายังไม่จุดครบเลย <laughs> รอให้ผึ้งต่อยก่อนแล้วมั้งครับพี่น้อง <laughs> ดูมดแดง ไหนดูน้ำสิ โอ้ดูรอยเขาเอาไม้มาแหย่ครับนี่ จะแหย่เอาครับไม่ไหวต่อยเขาอะ <laughs> นี่ครับผม รังใหญ่ครับผม เฮ้ย มันจะต่อยเขาหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเดินมา ดีมีคนงานเขาเดินลงมาครับผม ก่อไฟไว้เด้อ ให้มีควันไว้กลัวผึ้งต่อย นี่ครับรังเดี๋ยวจะให้ดูจะ ต่อยเลยครับผมต่อยกล้องแล้วเนี่ย เดี๋ยว นี่ครับผม ถอยกล้องหน้าดูเลยครับผม ดุครับรังนี้เขาเอาไม้มาแหย่ไปแล้วครับผม ดูพี่น้องนะหัวน้ำ ไปครับผมตัดครับผม น้ำ เดี๋ยวตัดน้ำมันครับผม น้ำอยู่ผสมกับขี้ม้วนผสมกับเกสรเนาะ ต่อยครับรังนี้ safety ดีๆพี่น้อง ผมก็จะไม่มีควันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ครบดับครับผมต่อยนัววันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวจุดครบกันครับผม ผึ้งเขากวนมาแล้วด้วยครับผมเขาไม้แหย่เนาะ ต่อยนัววันเนี้ย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเด้อพี่น้องมันเป็นเครือเยอะครับผม น้ำหวานแข็งเป๊กเลย โอเค นี่พี่น้อง ก่อนสวยๆครับผมปิดตาอยู่ นี่ครับผม น้ำ เข้มๆฉ่ำๆครับผม เดี๋ยวเอาลัง ลงด้วยครับลังนี้เดี๋ยวเอาไปแบ่งกับ คนที่เอาไม้มาแหย่นี่แหละ <laughs> ไม่ได้ลีลาด้วยพี่น้องมันเอายากครับผมมันเครือ ระวังด้วยครับผมเสียวครับสูง ตัดหลังครับผม หลังนี้ขอครับผม แบ่งกัน หนึ่งชิ้น มีน้ำหยอด ตามค้อนด้วย นี่ครับ ตัวอ่อนสวยๆครับผม สองชิ้นใหญ่ๆ นี่ครับน้ำอีกหน่อยหนึ่ง นี่ครับผมอีกหนึ่งถุงน้ำ ประมาณโลหรือ2 โลครับผม เต็มที่2 โลสวยๆครับผมฉ่ำๆ กวนไหมโดมข้างล่างโดม ข้างล่างกวนไหม ข้างบนต่อยนัวเลยวะ ครับตัวอ่อน อันนี้ทิ้งน้อย นี่ครับตัวอ่อน ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับผม เสร็จภารกิจ ลง ครับพี่น้องครับลงมาถึงข้างล่างแล้วครับผมนี่ครับผลงาน ได้อยู่2หัวครับผมเดี๋ยวแบ่งคนเจอไปกินเนาะอันนี้รังเดี๋ยวให้เขาไปหมดเลยแล้วก็หัวน้ำประมาณ2 โลครับผมอันนี้ผมเอา น้ำถือว่าโอเคอยู่ครับผมดีอยู่ นี่ครับคนที่เขาเอาไม้ไปแหย่ไว้ <laughs> ถอดเสื้อเลยโดนนัวเลยครับผมเขานัวก็อีกเขาเอาไม้ไปแหย่ไม่ใช่ครบเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันรังหน้ารังนี้ แบ่งเข้าไปเนี่ยแหละครับผมจะเอาแค่ก้อนเดียวก้อนนี้เดี๋ยวแบ่งกับเจ้าโดมเขาอีกทีหนึ่ง ไปครับผม โอเคครับเจอรังหน้าครับผม ครับพี่น้องครับ เจอแล้วครับรังที่2นู่นครับผมสูงเนี่ยครับต้นเนี้ยแหละนู่น นู่นครับผึ้งปลายนิ้วเลยครับผมใหญ่ครับผม โอ้ทอยไม่ใช่น้อยเลยนี่ครับผมยืนบนเนินนี่ เนี่ยตั้งแต่โคนเนี่ยดูดิ ดูครับ โอ้ยทอยตก40
ประมาณ40
40 กว่าครับ40หน่อยๆ โอ้โหแต่น้ำ อูมาก <laughs> เอาไว้ครับผม เดี๋ยวไปดูรังหน้าครับผม ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่จะได้ไหมโดม
จะได้เลยโอ้โห
<laughs> ถอยน้อย <laughs> ไปครับผม
พอไม่พอ
ถอยไม่พอเดี๋ยววันหน้ามาเอาครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันข้างบนนี่ครับผม อะ นู่น ตีผึ้งหน่อยครับ
มันดันไม่ไหวเลย
<laughs> ขุดทางเหรอ หรือขุดร่องยาง ร่องยาง หนักชิบหายรถ
มันดันไม่ไหว
ครับพี่น้องครับ เจอเพิ่มอีกแค่รังเดียวครับผมแต่ว่าทอยมันไม่พอเนาะเดี๋ยวไว้วันหน้าครับผม นี่ครับผลงาน นี่น้ำสวยๆนี่ครับผม ประมาณ4 โลน่าจะได้ 3-4 โลไม่ขาด4 โลครับผมแน่นๆน้ำสีสวยครับผม แบ่งให้ คนที่เขาเจอเขาเอาไม้ไปแย่เนาะเขานึกว่าแต่มดแดงครับ <laughs> นึกว่าแต่มันจะไม่ต่อยบ้างไม้ไปแย่ครับนัวครับ <laughs> โดนต่อยซะโอ้โห หน้าตายังบวมอยู่เลยอะ ไปครับผมกลับบ้านเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้แหละครับผม ขี่รถลงเขาอยู่เนาะเดี๋ยวต้องไปตัดยางอีกตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับผม